แล้วก็มีเพลงใหม่ด้วยตอนนี้
ค่ะกำลังพีคเลยค่ะ
กำลังสร้างยอดวิวเลยใช่ไหม
โอ้ ใช่เฉพาะท่อนท่อนที่ร้องคู่กับปรมาจารย์ด้านแรปนี่ค่ะ
นี
เออ่ คือใคร
อ่าลูกพี่แววค่ะวงคำเหลาค่ะน้องแบงค์
เป็นหลานคุณมัม
ใช่ค่ะแล้วเขาเก่งแล้วเขียวไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นลูกพี่แวว
อ่า อ่ะจริงเหรอ
เพราะว่าคุณจีที่เป็นฝรั่งอะค่ะเขาแนะนำว่าอ๋อคนนี้อยู่แบงค์แบงค์อยู่อ่าขอนแก่นแล้วก็ให้เบอร์มาเขียวก็เออฮัลโหล คุณแบงค์น้องแบงค์เลยจ้านี่เจเน็ตเขียวนะ เออเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอันนี้เขียวครับผมผมแบงค์แบงค์หลานลุงมัมลูกแม่แววครับอ้าว ก็เลยบอกน้องจีว่าเนี่ยเขาลูกหลานลูกลูกหลานศิลปินดังด้วยนะ
<laughs> วันนี้นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ครับคุณแบงค์ครับอ้าวปรบมือ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่าคุณแบงค์นะครับนี่คือลูกของ
พี่แวว
พี่แววนะฮะผู้ที่แม่แววนี้มีลูกกี่คน
ครับผม มีสองคนครับ
อ๋อเหรอ
มีพี่ชายคนหนึ่งครับ
อ๋ออืมก็มาทางสายสายแรปเลย
ครับ
สายแรปเลยสาย
อ่า
อะไรฮิปฮอป
ครับผมประมาณนั้นครับเรียก
โอ้แล้วแต่งเพลง
ฮิปฮอป
อย่างนั้นก็ได้
เก่งค่ะ
แล้วเพลงนี้เพลงใหม่ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะ ซ่างมันเถาะ ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะถ้าภาษาอีสานนะคะเขาจะเก่งภาษาอีสาน
ในภาษาอีสานอ่าสร้างมั่นเถาะ
อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมันเถอะเราจะพูดถึงเรื่องทั่วๆไปที่คนแบบทำมาค้าขายหรือลำบงลำบากอะไรเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
อืม
ซึ่งเพลงนี้เขาแต่ง
เขาแต่งเลยค่ะเขียวอยู่
คือทั้งเพลงนี่เขาแต่ง
เขาทั้งเพลงเขาแต่งเลยค่ะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่ามีส่วนที่เขาร้องด้วย
ใช่มา
ใช่ครับ
featuring กันดนตรีนี่พ่อใหญ่แจ็คค่ะ
อ่า
ดนตรีพ่อใหญ่แจ็คสามี
นี่คือชีวิตของเจเน็ตเขียวนะฮะ
ค่ะ
ที่หลายๆคนบอกว่าเธอตกอับหรือเปล่า
ไม่
หายไปจากวงการนะฮะไม่ได้หายครับไปทำสวนและไปทำสวยครับแล้วก็กลับมาอ่าแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่
ไม่ได้หายค่ะ ทำสวนทำสวน
ใช่ค่ะ
รุนแรง
ดังมากๆ
ดังมากแล้วก็มีเพลงใหม่อ่ะ
พี่บีทีสร้างมันสร้างมันสร้างมันเถาะ
สร้างมันสร้างมันสร้างมันเถาะ
อุ๊ยเพราะมาก
จำได้ไหม จะลากันด้วยเพลงเพลงนี้เจเน็ตเขียวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ซื้อแตะเลขแล้วข่อยก็แท่งแตะหวยแต่ข่อยก็ยังบ่เคยถือก็ซ่างมันซ่างมันเล่นปอกเด้งหรือว่าสิแท่งให้โลเว้าจังใดก็บ่ถือก็ซ่างมันสิเว้าพื้นนินท่าซ่าบ้านใดก็สร้างลูกเต้าหลานไผอยากให้ตาสว่างเวียกงานบ่เคยสั่งผู้เฒ่าจมบัดบ้านอีอันนี้มันขี้ข้านไล่มันกลับบ้านโอ้ยละน้อ จังแม่นข่อยนายคนจนมีสิทธิ์อยู่บ่ล่ะคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะไผว่าหยังละก็ซ่างมันเถาะผัวเจ้าป้าละก็ซ่างมันเถาะเรื่องเศร้าบ้านละก็ซ่างมันเถาะนี่ท่วมหัวละก็ซ่างมันเถาะซ่างมันซ่างมันซ่างมันเถาะซ่างมันซ่างมันซ่างมันเถาะซ่างมันซ่างมันซ่างมันเถาะ ซ่างมันเถาะซ่างมันซ่างมันซ่างมันเถาะซ่างมันซ่างมันซ่างมันเถาะซ่างมันซ่างมันซ่างมันเถา ซ่างมันเถาะ
โอ้ยละนอ ทุกคนต้องจำเอาไว้ this is my life จะเชื่อและทำต่อไปนั่นแหละคือ my style โอ้ยละนอ ไปให้ถึงฝันไม่มีหยุดแม้สะดุดเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเอาให้สุดแนวอื่นกูสร้างมัน
ไผว่าหยังแล้วก็ซ่างมันเถาะผัวเจ้าป้าแล้วก็ซ่างมันเถาะเรื่องเศร้าบ้านแล้วก็ซ่างมันเถาะนี่ท่วมหัวแล้วก็ซ่างมันเถาะซ่างมันซ่างมันซ่างมันเถาะซ่างมันซ่างมันซ่างมันเถาะซ่างมันซ่างมันซ่างมันเถาะโอ้ยซ่างมันเถาะ
เอาจังไหนแล้วเนาะชีวิตเขาคงต้องสู้ต่อปัญหาอีหยังเขามาสู่มือมึงไปทั้งกูบ่บ่ว่าชีวิตสิบัดซบแห้งด้วยช่างว่าไผท่องไว้ยังบ่ตาย
ซ่างมันเถาะ